ครับสวัสดีครับวันนี้วันนี้บ่าวสุริยามื้อนี้บ่าวสุริยาไปพ้อควายตัวดีตัวงามนะครับสียางไปหาเบิ่งควายดอนงามมื้อนี้ก็เลยมาเปิดอยู่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะไปไปเบิ่งควายน้ำกันตัวงามครับผมแต่ว่าก่อนที่ไปเบิ่งน้ำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวสุริยานะครับผมไปไปเบิ่งน้ำกันครับผมบ่าวสุริยามาพ้อควายดอนงามครับวันนี้เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เป็นยังไงครับมื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
สองตัวครับ
ได้มาสองตัวไปใส่ละตัวหนึ่ง
เพิ่งไปส่งไปเวียดนาม
ไปเวียดนามเรียบร้อยครับควายตัวนี้ แม่เขาผูกครับตัวนี้
แม่ครับ
ควายแม่ครับควายดีควายงามครับแม่นลูกของโตไดนอ
ไข่มุกขาวครับ
ลูกไข่มุกขาวอ่อนซ้อนนะขนาดตีนเล็บไปถือกี่ตัวมันยังงามเนาะนี่หน้าตาดีหน้าตางาม ความสูงเท่าไหร่ครับผมร้อยสี่สิบประกันตำนี้เนาะครับเนาะนี่ครับกกหางใหญ่ท้ายลำลามหางงาม สีชมพูอองตองควายตัวนี้งามนี่ครับควายตัวนี้ลูกไข่มุกขาวเนาะไข่มุกขาวนี่ลำคอใหญ่แข้งขาดี <coughs> พี่น้องคันพี่น้องจะได้ควายตัวนี้ไปไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะเอาจักปีแล้วก็เหรอ
สองปี
<coughs> สองปีสองปีหนึ่งเดือนนะครับควายตัวนี้ครับนี่มั้งครับขน
ฟันดำนม
หามเงินหามข้ามก็ดีอ้างไงเนาะครับเนาะความสูงอนาคตอีกเสียว่าร้อยสี่สิบกว่าถึงร้อยห้าสิบเนาะนี่นะครับควายตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ร้อยเท่าไหร่ก็
สี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบกว่าต่อไปก็ที่ห้าสิบหกสิบหมดแล้วครับควายตัวนี้เอายังสี่ถ้าเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นบาทราคานี่ราคาต่อรองนี่เนาะราคาต่อรองกันได้ถ้าเทพี่น้องทดจิตทดใจอยากได้ควายตัวนี้ไปฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
หกเจ็ดเก้าสี่
หกเจ็ดเก้าสี่จากห้อยท่านเลยครับผม
ไอเหมียนเซราข้ามครับ
เอ้าห้อยเหมียนเจ้าเก้าเจ้าเหลี่ยมตัวนี้สวัสดีครับให้เงินไหลน้องท้องไหลเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าลอยล้านพันล้านเด้อ
ครับ ครับ
คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเจ้าสมใจปองเด้อปรารถนาเงินทองกำลังมากคือน้ำโภชนั่งเข่าไหลมากคือน้ำตาผงเงินตาบาดแบงอะไรเข่าสู้กระเป๋าเด้อพอเด้อสวัสดีครับส่งโซนมานะครับโชคดีนะพอเด้อโชคดีครับผมไปนี่นะครับพี่น้องทดจิตทดใจกับโทษทักตามที่บ่าวสุริยาที่ตามเพิ่นบอกนะครับ